ตอนที่50ภาพที่เห็นอยู่นั้นเป็นตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพระนางพิมพายโสธรา ผู้เคยเป็นพระชายาเมื่อสมัยพระพุทธเจ้า ยังทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ คือเมื่อยังไม่ได้เสด็จออกบวช วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพระนางพิมพานี้ เป็นวันเดียวกับที่เสด็จไปทรงรับภัตตาหาร ในพระราชนิเวศของพระเจ้าสุทโธทนะพุทธบิดา ดังได้บรรยายไว้แล้ว สถานที่เสด็จไปโปรดพระนางพิมพาคือ ปราสาทที่ประทับของพระนางนั่นเอง ผู้ที่ตามเสด็จพระพุทธเจ้ามาในการนี้ มีพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ ผู้สองอัครสาวกและพระเจ้าสุทโธทนะ พระนางพิมพาทรงโศกเศร้าเสียพระทัย ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเสด็จออกบวชเป็นต้นมา ด้วยเข้าพระทัยว่า พระนางถูกพระพุทธเจ้าทรงทอดทิ้ง ยิ่งเมื่อทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาเมืองกบิลพัสดุ์ครั้งนี้ ความเสียพระทัยยิ่งมีมากขึ้น ขนาดพระเจ้าสุทโธทนะรับสั่งให้มาเฝ้าพระพุทธเจ้า พระนางยังเสด็จมาไม่ได้ แม้พระพุทธเจ้าจะเสด็จมาถึงปราสาทที่ประทับของพระนางแล้ว พระนางยังเสด็จดำเนินมาเองไม่ได้ เจ้าพนักงานฝ่ายในต้องจูงและประคองมา พอมาถึงที่ ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ พระนางก็ล้มปุ๊บลง แล้วเกลือกกลิ้งพระเศียรลงเหนือพระบาท พระพุทธเจ้า แล้วพิราบรำพันกันแสง แทบสิ้นสมปฤดี ถ้าแปลจากบาลีเป็นไทยก็แทบสิ้นสติ พระเจ้าสุทโธทนะ ทูลพระพุทธเจ้าถึงความดีของพระนางพิมพาว่า เป็นสตรีที่จงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้า ไม่เคยแปรพระทัยเป็นอื่น เลยตลอดเวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากไป พระพุทธเจ้าทรงตรัสสนองพระดำรัสของพุทธบิดาว่า พระนางพิมพาจะได้ทรงซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระองค์ แต่เฉพาะในชาตินี้ก็หาไม่ แม้แต่อดีตชาติหนหลัง อีกหลายชาติพระนางก็เป็นคู่ทุกข์คู่ยากผู้ซื่อสัตย์ของพระองค์ตลอดมา แล้วพระพุทธเจ้าตรัสชาดกอีกเป็นอันมาก ให้พุทธบิดาและพระนางพิมพาฟัง พระนางฟังแล้วทรงสร่างโศก และคลายความเสียพระทัย ทรงเกิดปิติโสมนัส ในพระธรรมเทศนา ของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจบลงแล้ว พระนางพิมพายโสธรา ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน หรือโสดาปัตติผล ตอนที่51ในวันที่5นับแต่วันที่พระพุทธเจ้า เสด็จมาถึงเมืองกบิลพัสดุ์เป็นครั้งแรก มีพิธีวิวาห์มงคลระหว่างเจ้าชายศากยะ ที่ชื่อว่านันทะ กับเจ้าหญิงที่มีชื่อว่าชนบทกัลยาณี นันทะเป็นพระอนุชาหรือน้องชายของพระพุทธเจ้า แต่เป็นพระอนุชาต่างพระมารดา กล่าวคือภายหลังพระมารดาของพระพุทธเจ้า คือพระนางสิริมหามายาสิ้นพระชนม์ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าประสูติได้ไม่กี่วันแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะทรงได้นางประชาบดีโคมี ผู้เป็นน้องสาวของพระนางสิริมหามายาเป็นชายา นันทะจึง คือพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะที่เกิดจาก พระนางประชาบดีโคมีผู้เป็นพระน้านางของพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จออกบวชแล้ว รัชทายาทของพระเจ้าสุทโธทนะ จึงตกอยู่แก่นันทะ พระเจ้าสุทโธทนะทรงหมายพระทัยว่า เมื่อนันทะอภิเษกสมรสแล้ว จะได้ครองราชยสืบต่อจากพระองค์ ในงานวิวาห์มงคลนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จมาตามคำทูล อาราธนาของพระ บิดา เมื่อทรงฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว พระพุทธเจ้าเสด็จกลับ ได้ทรงมอบบาตรของพระองค์ให้เจ้าชายนันทะ ทรงถือตามส่งเสด็จ นันทะทรงดำริว่าเมื่อถึงประตูพระราชนิเวศ พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระเชษฐา คงจะทรงหันมารับบาตรคืนไปจากตน แต่ครั้นไปถึงที่นั่น พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงทำอย่างนั้นเลย ครั้นนันทะจะมอบบาตรถวาย พระพุทธเจ้าก็ไม่กล้า ด้วยเกรงพระทัยผู้ทรงเป็นพระเชษฐา จนไปถึงพระอารามที่ประทับ พระพุทธเจ้าจึงหันมาตรัสกับพระอนุชาว่าบวชไหม นันทะจะปฏิเสธก็เกรงใจพี่ชายที่ว่าตามภาษาสามัญ จึงทูลตอบพระพุทธเจ้าว่าบวชพระเจ้าข้า นันทะไม่ได้ยอมบวชด้วยน้ำใสใจจริง เพราะกำลังจะแต่งงาน ทั้งตอนที่จะออกจากพระราชนิเวศ นำบาตรมาส่งพระพุทธเจ้า นางชนบทกัลยาณีผู้เป็นเจ้าหญิง คู่อภิเษกสมรส ยังร้องสั่งตามมาว่าเจ้าพี่ไปแล้วให้รีบเสด็จกลับ แต่ที่ตอบเช่นนั้นก็เพราะความเกรงใจพระพุทธเจ้า ดังกล่าวแล้ว